สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกรวย Channel ทุกท่านครับ ก็คลิปนี้นะครับจะพามาดูสูตรวงในสามตัวบน ชุดเดียวตรงนะครับ ก็เรามาดูวิธีคำนวณกัน และนำไปพิจารณาเอานะครับ อ่าซึ่งสูตรวงในอันนี้นะครับ ก็เป็นสูตร เข้าแบบข้ามงวดนะครับ อ่า จะคำนวณนะครับ อ่าตั้งแต่งวดที่ออก แปด หก เจ็ด นะครับ นำตั้งแต่งวดนี้ครับเอามาเรียงไว้นะครับอันดับแรกเลยจนถึงงวดล่าสุดที่ออกห้า แปด สามแบบนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะมีวิธีหานะครับเลขเด่นนะครับสามสูตรด้วยกันสูตรแรกนะครับเป็นสูตรแต้มรวม อ่าเราจะใช้สูตรแต้มรวมนะครับมาประกบชุดนะครับ อ่าซึ่งเราจะได้สามตัวนะครับ ตรงชุดเดียวนะครับ ต่อมาครับสูตรที่สองเป็นสูตรหาหลักสิบนะครับ อ่า และสุดท้ายเป็นสูตรหาหลักหน่วยครับ อ่า ก็เป็นสูตรอย่างตัวนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่สูตรหาแต้มรวมนะครับสามตัวบนนะครับเป็นแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ ก็เราจะใช้วิธีแบบ อ่าวงในนะครับวิธีหาก็เรามาดูกันนะครับ จากที่เรานำเลขที่ออกตั้งแต่งวดนี้ครับเอามาเรียงไว้นะครับแบบนี้ครับ ทั้งสามสูตรนะครับเรียงไว้เท่ากันนะครับ เริ่มที่แต้มรวมซึ่งเราจะใช้หลักสิบนะครับ ตั้งแต่งวดนี้ครับที่ออกแปด หก เจ็ดนะครับ นำหลักสิบมาบวกกับหลัก ร้อยครับของสองงวดนี้เอามาบวกกันนะครับ บวกกันได้เลยนะครับเราก็จะได้แต้มรวมนะครับ แต้มรวมนะครับงวดแรกที่ได้ครับนำหกบวกกันสองครั้งแต่ที่แต้มรวมสองนี่จะเป็นแต้มรวมนะครับซึ่งเลขแต้มรวมสองนี้นะครับ จะเข้ามาแบบข้ามงวดนะครับก็จะข้ามงวดที่งวดที่ออกเก้าหนึ่งเก้าไปนะครับ ก็มา เริ่มเข้าคืองวดนี้ครับหก สี่ สอง หก สี่ สองนะครับแต้มรวมนะครับ ที่ได้คือแต้มรวมสองนั่นเองครับ นี่ครับ เราจะได้แบบนี้ครับเป็นแต้มรวมนะครับหก สี่ สองเข้าที่แต้มรวมสองนะครับ งวดต่อมาครับงวดที่สอง อ่า ก่อนเรามาเริ่มที่งวดนี้ครับ นำหลักสิบบวกด้วยหลักร้อยครับซึ่งเราจะข้ามงวดที่ออกไปนะครับหก สี่ สอง โอเคนะครับ นำสองตัวนี้นะครับบวกกันได้เลยนะครับเราก็จะได้เลข แต้มรวมนะครับ อ่าหนึ่งบวกกับหนึ่งครับมีค่าเป็นสองนะครับ อ่าได้ที่แต้มรวมสองนะครับซึ่ง จะมาเข้างวดนี้ครับ งวดที่ออกสี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับแต้มรวมที่ออกสี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับเป็นแต้มรวม สองนะครับที่ได้คือแต้มรวมสองซึ่งก็อ่า จะเข้าแบบข้ามงวดนะครับนี่ งวดแรกนะครับแต้มรวมที่ทำได้นะครับนั่นคือแต้มรวมสอง ก็เข้าที่งวดนี้ครับ อ่าก็สูตรจะข้ามไปนะครับ เนี่ยจะข้ามมาแล้วก็เข้างวดนี้นี้นะครับ เข้างวดที่สี่นะครับต่อมาครับ คำนวณนะครับสองงวดนี้ก็มาเข้างวดที่สี่นะครับจะข้ามมาเข้างวดที่สี่แบบนี้นะครับ ก็เข้าแบบเข้าแบบข้ามงวดได้นี่นะครับ ซึ่งในงวดที่หนึ่งกันยายนครับก็จะเป็นรอบของสูตรอันนี้นะครับ อ่า ก็เรามา อ่าตามดูนะครับ นี่เข้าสองงวดติดนะครับ อ่างวดใหม่ครับ แต้มรวมที่เราจะได้นะครับซึ่งเราอ่าจะใช้หลักสิบมาบวกด้วยหลักร้อยครับ นี่ครับศูนย์บวกห้านะครับงวดใหม่ครับได้ที่แต้มรวมห้านั่นเองครับ อ่า ก็จะถึงที่แต้มรวมห้านะครับ ต่อมาครับเราจะมาประกบชุดนะครับด้วย ที่เป็นหลักสิบนะครับและหลักหน่วยบนนะครับนี่เป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับอย่างละตัวนะครับสิบหน่วยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาจับประกบด้วยแต้มรวมอีกทีนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ วิธีหาหลักสิบบนนะครับอ่าวิธีหาอันนี้นะครับซึ่งเราจะ เริ่มที่งวดนี้ครับแปดหกเจ็ด อ่า ใช้หลักสิบครับของงวดนี้นะครับข้ามไปหนึ่งงวดครับ งวดเดียวหกหนึ่งแปดอ่าหกหนึ่งแปดครับเราจะไม่ ใช้นะครับเราจะมาบวกด้วย ที่ออกเก้าหนึ่งเก้านะครับ แบบนี้ ก็มาบวกด้วย หลักสิบ คือเลขหนึ่ง บวกด้วยหลักสิบของงวดที่ออกหกสี่สอง อ่าเราจะใช้สี่ตัวนี้นะครับบวกกันนะครับ นำมาบวกกัน หกบวกกับเก้าเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกกับสี่ บวกกันแล้วมีค่าเป็นศูนย์นะครับ อ่าแต่ที่ศูนย์ สี่เลขนี้บวกกันนะครับ มีค่าเป็นศูนย์ โอเคนะครับ ต่อมาครับงวดที่สอง อ่างวดที่สองนะครับ ก็เราจะ อ่าใช้หลักสิบนะครับก็เหมือนกันนะครับกับงวดแรกนะครับ เราจะใช้ลักษณะเดียวกันนะครับหาเลขเด่นนะครับ อ่าข้ามไปหนึ่งงวดครับ อ่า บวกด้วยหลักร้อยครับนำหลักสิบของงวดนี้ครับมาบวกด้วยหลักร้อย ซึ่งจะข้ามไปหนึ่งงวดครับแบบเดียวกับงวดแรกที่เราเริ่มทำนะครับแบบนี้โอเคนะครับ ก็มาบวกด้วยหลักสิบ และหลักสิบของงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดครับ นำสี่ตัวนี้บวกกันนะครับ อ่า หนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะครับเก้าบวกศูนย์นะครับเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์ ก็จะมีค่าเป็นศูนย์เห็นไหมครับ เราจะใช้วิธีนี้นะครับหาตัวเด่นนะครับซึ่งนำสี่ตัวนี้บวกกันนะครับ ค่าที่ออกมาจะมีค่าเป็นศูนย์ซึ่งค่าตรงนี้นะครับมันจะเท่ากับงวดแรกที่เราทำไว้นะครับ ที่หาไว้นะครับงวดแรกที่ได้คือศูนย์ สี่ตัวนี้บวกกันต่อมางวดนี้ครับ เพราะยังเป็นเลขศูนย์นะครับฉะนั้นงวดใหม่ครับเราใช้วิธีนี้นะครับเทียบค่านะครับให้ได้นะครับเลขศูนย์ บวกกันแล้วนะครับให้มีค่าออกมาเป็นเลขศูนย์แบบนี้ที่ได้สองงวดครับ อ่าเรามาดูกันนะครับหายังไงอ่ะก็เราจะมาเริ่มที่หลักสิบครับ ที่ออกสี่ศูนย์ห้า ก็ข้ามไปครับงวดเดียวห้าเก้าสี่ จะไม่ใช้นะครับแบบสองงวดก่อนนะครับก็จะไม่ใช้ข้ามไปหนึ่งงวดก็มาบวกด้วยหลักร้อยครับ ของงวดล่าสุดที่ออกห้าแปดสามจะใช้หลักร้อยหลักสิบ และ หลักสิบตรงนี้นะครับคืองวดใหม่ครับซึ่งเราไม่รู้ถูกไหมครับเราก็ใช้วิธีเทียบค่านะครับบวกกันแล้วนะครับให้ได้นะครับค่าที่ออกมามีค่าเป็นศูนย์ อ่าก็เรามาลองบวกที่มีอยู่นะครับก็จะมีศูนย์บวกกับห้านะครับเป็นห้า ห้าบวกแปดนะครับเป็นสาม สามบวกกับเลขอะไรครับถึงจะมีค่าออกมาเป็นศูนย์ จะต้องเป็นเจ็ดถูกไหมครับ อ่าก็ให้เรา บวกดูครับสี่ตัวนี้บวกกันนะครับ บวกกันได้เลยครับ นี่ครับ ศูนย์บวกกับห้าเป็นห้านะครับห้าบวกแปดนะครับเป็นสาม สามบวกกับเจ็ดนะครับ มีค่าเป็นศูนย์เห็นไหมครับ อ่า ฉะนั้นผล คำนวณที่ได้นะครับก็จะเด่นที่เลขเจ็ดนั่นเองนะครับ ก็จะเด่นในหลักสิบนะครับ อ่าซึ่งค่าที่ได้นะครับมันจะตรงกันนะครับแบบนี้ตั้งแต่งวดแรกที่เราเริ่มหานะครับหา โดยใช้วิธีเทียบค่าแบบนี้ครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่าซึ่งจะต้องเป็นลักษณะเดียวกันนะครับวิธี บวกหาตัวเด่นนะครับ โอเคนะครับแบบนี้ อ่า อันนี้เป็นแต้มรวมนะครับ ของงวดใหม่ทำได้ที่แต้มห้านะครับอันนี้เป็น ตัวเด่นนะครับ เด่นที่หลักสิบบนตัวเดียวนะคือเลขเจ็ด ต่อมาครับสูตรสุดท้ายนะครับก็มาดูต่อนะครับ วิธีหาสูตรหลักหน่วยบนนะครับแบบตัวเดียว อ่าอันนี้นะครับ ก็เราจะเริ่มที่งวดนี้ครับงวดเดียวหกหนึ่งแปดนะครับ นำสามตัวนี้นะครับมาบวกกันลักษณะแบบนี้ครับ ให้มีค่าเท่ากับหลักร้อยของงวดที่ออกเก้าหนึ่งเก้านะครับคือเลขเก้านะครับ เก้าตัวนี้ก็มาจากหลักร้อยครับของงวดนี้ ซึ่งเราจะใช้วิธีเทียบค่าเนี่ยครับ นำ สามเลขนี้บวกกันนะครับค่าที่ออกมา จะเท่ากับหลักร้อยของงวดที่ออกเก้าหนึ่งเก้านะครับก็ลองบวกดูกันนะครับงวดแรก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสอง มีค่าเท่ากับเก้าเห็นไหมครับ อ่าอันนี้จะเป็นงวดแรกครับต่อมานะครับ งวดที่สอง งวดที่สองนะครับจะข้ามไปหนึ่งงวดครับซึ่งเราจะไม่ใช้งวดที่ออกศูนย์ถึงสองนะครับก็เรามาเริ่มที่งวดนี้ครับ หนึ่ง เก้าหกนะครับ หนึ่งเก้าหก บวกกันแล้วนะครับ อ่า นำลักษณะนี้ครับบวกกันนะครับซึ่งจะมีค่าออกมาเป็นเลขแปดซึ่งจะตรงกับหลักร้อยของงวดที่ออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับก็ลองบวกดูกัน หนึ่ง บวกกับศูนย์ครับเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด เห็นไหมครับ ค่ามันจะตรงกันนะครับ ใช้ลักษณะแบบนี้ครับ นี่ โอเคนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอ่าเราก็จะใช้วิธีนี้นะครับ หาตัวเด่นนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งเราจะข้ามไปครับเหมือนเดิมครับแบบเดียวกับงวดแรกครับที่ทำงวดแรกเราจะไม่ใช้งวดที่ออก อ่า ครับจะข้ามไปหนึ่งงวดครับก็มาเริ่มที่ งวดนี้ครับหลักร้อย ซึ่งเราจะบวกกันนะครับให้ได้นะครับ ให้ผลลัพธ์ที่ครับตรงกันครับกับหลักร้อยของงวดล่าสุดที่ออกนั่นคือห้าแปดสามครับ จะใช้วิธีเทียบค่านะครับให้ได้แปดนะครับให้ได้ห้านะครับนี่ ก็คือเรา นำเลขที่มีอยู่นะครับบวกกันก่อนนะครับ ห้าบวกแปดนะครับมีค่าเป็นสามก็ยังไม่เท่ากับห้าถูกไหมครับฉะนั้นจะต้องเป็นเลขอะไรครับบวกกันแล้วนะครับให้ได้ มีค่าเท่ากับห้านะครับ อ่าฉะนั้นจะต้องเป็นเลขสองถูกไหมครับ อ่าก็เรามาลองบวกดูกันครับห้าบวกแปดครับเป็นสาม สามบวกกับสองมีค่าเท่ากับห้านะครับซึ่งค่าตรงนี้นะครับจะต้องเท่ากับหลักร้อยนะครับ ของงวดที่ออกห้าแปดสามซึ่งก็จะเหมือนกับ สองงวดครับ สองงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าเทียบได้เลยครับ อ่าก็จะใช้วิธีนะครับเดียวกันนะครับ แบบนี้ครับ อ่าเทียบได้เลยครับบวกกันนะครับ อ่าสามเลขนี้บวกกันครับเราจะได้หลักร้อยครับ อ่า เห็นไหมครับซึ่งใช้วิธีเทียบค่านะครับ นี่ครับ อ่าผล คำนวณที่ได้นะครับ ก็จะเป็นเลขนี้ครับ เลขสอง ก็จะเด่นที่หลักหน่วยครับ เห็นไหมครับ ซึ่งจะเข้าแบบข้ามงวดเห็นไหมครับ อ่า ซึ่งผลคำนวณที่ได้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับก็คู่ท้ายนะครับที่ได้ก็จะเป็นเจ็ดสองถูกไหมครับอ่าทีนี้เราจะมาประกบด้วยแต้มรวมนะครับที่หาไว้นะครับนั่นคือแต้มรวมห้านะครับ อ่า ซึ่งเราจะมาประกบด้วยแต้มรวมนะครับก็จะได้ชุดสามตัวตรงครับ แบบนี้ครับ คู่เจ็ดสองนะครับเป็นแต้มเก้านะครับ อ่าเป็นแต้มเก้าอยู่นะครับเจ็ดสองอ่า ให้เป็นแต้มรวมห้านะครับจะต้อง อ่าเพิ่มอีกตัวนะครับ เป็นเลขหกนะครับ ฉะนั้นเลขหกตัวนี้ครับมันก็จะเด่นในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ อ่า ก็จะเป็น อ่าแต้มรวมห้าแล้วนะครับนี่ หก บวกกับเจ็ดครับเป็นสาม สามบวกสองได้ที่แต้มรวมห้านะครับ เนี่ย จะเท่ากับแต้มรวมห้าที่เราหาไว้นั่นเองนะครับนี่ซึ่งแต้มรวมนี้เนี่ยก็เข้า เข้าแบบข้ามงวดครับก็งวดนี้จะเป็นรอบของสูตรนะครับสูตรแต้มรวมครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะฉะนั้นงวดนี้นะครับ ผลคำนวณที่ได้นะครับชุดสามตัวตรงวงในนะครับ สูตรนี้นะครับทำได้ที่หกเจ็ดสองนั่นเองนะครับ อ่ะ จะมาได้หรือเปล่านะครับ ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับหกเจ็ดสองนะครับ อ่ะก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ วันที่หนึ่งกันยายนนะครับ อ่ะก็จะเป็น งวดสุดท้ายนะครับ อ่าถ้าสูตรเข้านะครับอ่าเราไม่สามารถที่คำนวณต่อได้นะครับก็จะเป็นแบบเดียวกับ งวดที่ผ่านมานะครับก็มีสูตรวงในที่ผมคำนวณลงไว้ให้งวดที่แล้วนะครับซึ่งมันเข้าสามตัวโตนะครับนั่นคือชุดนี้ครับสามห้าแปดแต่สูตรนี้ครับเราไม่สามารถที่คำนวณต่อได้นะครับ อ่า เราต้องรอนะครับหลายงวดอยู่นะครับสูตรนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับสูตรวงในอันนี้นะครับซึ่งมันทำได้ที่หกเจ็ดสองครับ อ่าหกเจ็ดสอง ก็ถ้าตรงกับที่เราชอบจัดไปนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ถ้าไม่ชอบก็มองมาผ่านไปได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะก็ถ้าเราถูกใจ อ่ะแคปไว้ดูได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ